นี่เป็นผลไม้จากไร่ที่บ้านมินเอง ลองชิมดูนะ หวานเจี๊ยบเลย
นี่ที่บ้านมิ้นปลูกองุ่นเหรอ
ใช่จ้ะ แต่ว่าแม่ให้มาแค่นี้เองนะ เพราะว่าที่เหลือต้องเอาไปทำเงินอะ พวกนี้อีกแล้วอ่ะ
เขาน่าสงสารมากเลยอะหยี
เฮ้ย ของหยีไม่มีผักเลยอ่ะหยีขอเอาน่องไก่ของหยีอ่ะแลกกับผักของมินนะ
ของไม้ด้วยสิ ไม้ไม่เคยกินผักแบบนี้เลยอะ หืมทำไมมันขมอย่างนี้เนี่ย หยีชิมสิ
ขอบคุณพวกเธอนะ เอ๊ะ นี่น้ำของใครเหรอ เห็นวางไว้ที่โต๊ะมิ้นท์น่ะ
ไม้ซื้อให้เอง มิ้นลองชิมสิ
งั้นพรุ่งนี้มิ้นจะซื้อมาให้พวกเธอสองคนด้วยนะ
ไม่ต้องหรอกตอนเราเป็นเด็กใหม่รุ่นพี่ก็เลี้ยงเครื่องดื่มเราแบบนี้เหมือนกันวัยมิ้นเป็นรุ่นพี่แล้วอ่ะอย่าลืมเลี้ยงเด็กใหม่แบบนี้นะ
ใช่จ้ะใช่จ้ะ มิ้นดื่มไปเลยไม่ต้องเกรงใจนะ
ก็ได้ค่ะ เงินเดือนมิ้นออกแล้ว อยากกินอะไรเดี๋ยววันนี้พาไปเลี้ยง
ไม่ต้องหรอก
เอาน่ะ พวกเธอสองคนน่ะ ดูแลมิ้นมาตลอดให้มิ้นเลี้ยงเธอนะ
อืมก็ได้
ฉันจะเลี้ยงโอมากาเสะพวกเธอ
เจ้าเด็กน้อยเอ้ยเงินเดือนของเธออ่ะพาพวกเราไปกินโอมากาเสะพอที่ไหนอ่ะ
นั่นดิ จะไปกินทำไมโอมากาเสะ กินแค่เนี้ยก็เยี่ยมมากแล้วแหละ
แล้วพวกนี้เขากินกันยังไงเหรอ ฉันทำไม่เป็นอ่ะ
เฮ้ยน่าสงสารเกินลูกสาวมานี่มา อืมอ้าปาก
อร่อยมากเลยอ่ะ
ดูสิ โปรเจกต์ที่พวกเธอไปนำเสนอลูกค้า ไม่ตกแต่งตัวเลขให้สวยๆเวอร์ๆแล้วลูกค้าเขาจะเอาไหมฮะ
แต่ว่าการไม่ตกแต่งข้อมูลมากไปเราจะได้รักษาชื่อเสียงของบริษัทในระยะยาวนะคะ
ชื่อเสียงชื่อเสียงงั้นเหรอ เราต้องทำยอด ถ้าไม่ทำยอดจะมีพวกเธอไว้ทำไม พวกเธอต้องโดนไล่ออก
ใครกล้าไล่เพื่อนของฉันออก
มิ้น
บ้านมินเขาปลูกองุ่นไม่ใช่หรอ
ไม่ซื่อตรงต่อหน้าที่ ทำบริษัทเสียชื่อเสียง คุณโดนไล่ออกแล้ว ส่วนเธอสองคนก็เตรียมเลื่อนขั้นเป็นผู้จัดการใหญ่แล้วก็ผู้จัดการย้ายใหญ่นะ
คุณมีสิทธิ์อะไรมาไล่ผมออก
ก็ฉันเพิ่งซื้อบริษัทนี้ไปไง
มิ้นไหนมิ้นบอกว่าที่บ้านขายองุ่นไม่ใช่หรอ
โหยเพื่อซื้อบริษัทนี้อ่ะที่บ้านฉันอะต้องขายองุ่นเยอะมากเลยนะ
อะไรนะ เราบ้านมิ้นมีไร่องุ่นเยอะแค่ไหนอะ
จำไม่ได้แล้วอะแต่น่าจะหลายแสนไร่อยู่นะ
หลายแสนไร่
แต่ทำไมครั้งที่เรามิ้นให้องุ่นพวกเราแค่คนละ2 ลูกเองอะ
อ๋อองุ่นอันนั้นอะแพงมากเลยนะ ปกติคุณแม่ฉันอะจะเอาไปขายประมูลเท่านั้น เขาเรียกว่ารูบี้โรมันอะ
รูบี้โรมัน